อย่างเฮนน่าเนี่ยมาจากสปปลาวเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ย้ายมาที่เมืองไทย
ถาวรหรือยังครับ
ก็
ย้ายหรือเปล่าก็ไม่ได้ย้ายเนาะ
ย้ายไหมหรือไปไปมามา
มาเรียนค่ะมาเรียนใช่ค่ะมาเรียนที่นี่
มาเรียนที่เมืองไทยแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ได้โอกาสมาทำ girl group นี่แหละค่ะก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆตอนนี้
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ไปไปมามาลาวเพราะไหนลาวมันก็เหมือนบินไปกรุงเทพ
เออ ใช
แล้วเพื่อน
เชียงใหม่
่
เพื่อนเพื่อนที่สปปลาวว่ายังไงบ้างพอเราได้มาเป็นแบบว่า
4EVE
girl group แบบนี้
โห ก็ดีใจค่ะเพราะว่ามันแบบน้อยเปอร์เซ็นต์มากๆที่คนลาวจะมาบูมที่ไทยค่ะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเราอยู่ใน
อืม ค่ะ
generation ใหม่คนก็เลยแบบให้ความสนใจมากค่ะแล้วก็รู้สึกแบบ เป็นแรงผลักดันให้กับพวกเขาด้วยแล้วก็พวกเขาก็เป็นเหมือน energy ให้กับพวกเราด้วยในการแบบ
อ๋อทักทายแฟนๆชาวสปลาว
ทำใน
เออ
หน่อยครับ
คนลาวชอบดูแฉเนาะ
เออ ใช
อ๋
ใช่ค่ะ
่
อ
สบายดีเด้อทุกคนฝากติดตาม4EVE
นั่นไง
ด้วยเด้อ
เออ นะฮะ
ตอนนี้ที่ลาวเป็นยังไงบ้างลูก
ตอนนี้หมายถึงสถานการณ์
สถานการณ์
สถานการณ์
ก็ตอนนี้ก็เรื่อยๆค่ะแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเรื่องน้ำมันเรื่องใช่
น้ำมันขาดแคลน
ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
ดีขึ้นยังคะ
ก็นิดนึงค่ะแต่ก็ช่วยๆกันอยู่ค่ะตอนนี้ทั้ง
เขาบอกคนไทยก็ไปเที่ยวที่ลาวบ้านหนูเยอะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่า ก็เป็นการท่องเที่ยวนะคะคนไทยคนไหนสนใจไปลาวนะคะหลวงพระบางวังเวียงเวียงจันทร์ไปได้หมดค่ะมาเที่ยวได้นะ
นี่
เอ้
คะม่วนบอกเลย
ยโอ้โห
เนาะแล้วตอนนี้ไปเที่ยวบ้านหนูถูกด้วยของถูกหมดเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วถ้าพี่ชาวไปแล้วให้หน้าเป็นไกด์นำเที่ยวได้ไหมลูก
นะ
ได้หมด
เพื่อนมันเยอะ
อ๋อ
เออต้องให้เพื่อนนะพามา
เพื่อนมันเยอะ
โอเค
แบบเป็นไกด์นำเที่ยวหน่อย
อ่าฮะ
เนี่ยเขาอยู่อย่างเงี้ยทำเป็นแบบเด็กแบ๊วๆเพื่อนมันเยอะ เพื่อนมันเยอะมาก
โอ้ เออพี่มดดำมีประสบการณ์แล้วเรียบร้อย
เหรอ
เออ
อ่าฮะ
วันนั้นเขาพามากี่คนมาเนี่ยมาแบบว่าพาเพื่อนมากี่คน
มันพูดเหมือนประชดน่ะ
เหรอพามากี่คน
เออเออเออ
บอกหนูจะไม่มีผู้ชายไม่ต้องมาอยู่กับใกล้ๆมาโอ้มันพามากับฝูงเลย
เออ เป็นไงล่ะสะใจคุณแม่ไหมล่ะเออดู
ใช่ไหมว่าเพื่อนมันนางหมดเลยใช่ไหมไป
นะฮะ
บอกไปไปหาแม่มดดำหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
แล้วมันเหมือนแบบว่าเป็นแก๊งเหมือนของเรามีหิ้วหวีอ่ะ
อ่า
ที่ลาวเขาก็จะเหมือนมีแก๊งหิ้วหวีอ่ะ
อ๋อเป็นอย่างนั้น
แล้วเป็นกระเทยเหมือนแก๊งหิ้วหวีเราเลยแล้วแสบๆทุกตัวนี่ค่ะคุณแม่อยากได้ผู้ชายอีพวกนี้กับผู้ชายหมดเลยค่ะมันบอก
เรียบร้อย
โหดร้ายมากโหด
เรียบร้อยเออ
มันทำเป็นไม่ทำเป็นแบบแบ๊วๆโชว์ใช่ไหม
ร้าย
มันร้าย
โถนึกว่าพาผู้ชายไหมคุณแม่
ไปที่